พายแอปเปิ้ลมินิสูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ แค่คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาทำแอปเปิลกันก่อน ก็คือผัดแอปเปิลกับเนย แล้วก็น้ำตาลนะคะ จากนั้นใส่แป้งข้าวโพดลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ต่อไปก็มาทำส่วนของแป้งพายค่ะ นำเนยเย็นมาผสมกับแป้งนะ ใช้มือบีบๆจนเข้ากันเป็นเม็ดทราย แล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากันดีจนแป้งเนียน นำแป้งมารวบเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็กดให้แบนลง แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นจนเซ็ตตัว จากนั้นก็นำมารีดเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ใช้พิมพ์คุกกี้มากดให้มีขนาดเท่ากับพิมพ์ของเรา เราใช้พิมพ์มัฟฟินนะ กดแป้งให้แนบกับพิมพ์ ใส่ไส้ลงไป ทาด้วยไข่ แล้วก็นำโดที่เจาะรูตรงกลางมาปิดทับ ใช้นิ้วกดตรงขอบเล็กน้อย แล้วก็ใช้ส้อมมากดให้มันสนิทดีอีกครั้งนะ จากนั้นทาไข่ก่อนอบ เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆ แล้วก็